เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมปาดมีสีไปติงอิสเดนอสกันอีกเช่นเคยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็แชร์ความรู้สึกที่มีต่อหนังไนเสารปิดแฟรนไชสย์อย่างจู D ราสติกเวิลราไม่เนียนกันดีกว่าครับเช่นเคยคลิปนี้เนี่ยเตือนสปอยกันสักหน่อยละกันในอ,อย่างทาาว่าพัฒนนี้เสียงผิดปกติไปนิดนึงก็อยากโรยกันละกันนะครับมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงเปิดมาด้วยประเด็นแรกที่อยากจะพูดกับหนังเรื่องนี้ก็คือ ตัวหนังได้หลุดออกนอกเส้นทางความเป็นจูราสสิกเป็นอย่างมากอันที่จริงผมไม่ติดเลยนะว่าตัวหนังจะทำมาเป็นแนวแอคชั่นไดโนเสาร์วิ่งล่าเพราะมันเป็นอะไรที่โคตรจะมันคือจริงผมชอบด้วยซ้ำที่มีหนังไดโนเสาร์แบบเกรดสูงกว่าเบียแล้วก็ทำฉากแอคชั่นแบบโคตรมันแบบนี้ฉากลา่าของอัลตรซินรนปเตอร์ไม่โคตรจะหนุกนี่ถ้าเปลี่ยนจากพี่ลอดมาเป็นทอมครูซนะนึกว่ามิชชั่นอิมพอสติบิลแต่ที่มันหลุดทีมกไปจากจูราสสิกเวิลด์ก็คือตัวไรครับตากแตนพราร์ตัวบักคคคววาาายยยยจกุุไรเเเเีีสสสมมมมม่หตผลัววนววา่สาอีกดู ขนาดตัวนี่ออกมาคล้ายกับเดิมมามีตามที่าดาทาไว้จริงๆเลยเว้ยแล้วพอมันเพิ่มตะกั่นเชื้อนี่มามันทําให้ความเป็นจูราสิกพ์คเนี่ยพังพินาศเลยไอเราก็าเข้าใจนะครับว่าตัวหนังมันพยายามจะเล่นเรื่องการตัดแต่งบรรทุกรรมแล้วก็ความเสียหายทางระบบนิเวศแต่เมื่อเอาประเด็นอื่นมาก็ได้ไม่ใช่เห่ออย่างเชื้อโรคยุคล้านปีอะไรเงี้ยที่ติดมากับยุงที่สร้างขึ้นจากไมโอซินแล้วทําให้ไดโนเสาร์เนี่ยเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นี่สมเพนสมผลกว่ายเยอะเลยตะก,ตกตั่นยุคครี่เข้้าใจไดรับ แต่เชี่ยนี่เหมือนพยายามยัดภัยพิบัติมาเพื่อแถว,ว่าไดโนเสาร์กำลังจะสูญพันธุ์นะคือแบบอย่างไอ้พวกค้าไดโนเสาร์เถื่อนพวกเนี้ยน่าจับออกมาเล่นประเด็นมากกว่าอีกแถมไดโนเสาร์ก็บทน้อยมากคือเหมือนมาเป็นตัวประกอบเลยไม่มีความเป็นไดโนเสาร์การปกครองเหมือนที่ตัวหนังตั้งคนเต์เอาไว้เลยคือโคตรไม่ชอบเลยอะ่ะ ที่ตัวหนังเนี่ยเอาเรื่องผลกระทบทางการโคลนนิ่งไปโยนให้ตากแตนอย่างที่บอกครับพวกเชื้อไวรัสที่มาจากการโคลนนิ่งอะไรประมาณเนี้ยมันน่าจะเอามาใส่ในเรื่องแทนตากแตนอันที่จริงจะกลับมาเล่นไดนโนเสาร์ไฮบริดีกก็ได้ครับแม่งถ้าเกิดว่าเอามาเล่นอีกทีผมว่ามันยังเจ๋งกว่าตากแตนล้างโลกอีกรัดหนังไม่โคตรกากอีกอย่างที่เรื่องนี้สอบตกก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคนกับไดนโนเสาร์ในยุคที่ทั้งโลกคุ้นชินกับไดนโนเสาร์คือแม่งส่วนนี้นี่เล่าเร็วชิบเป๋งเลยแทนที่คน,นย์ุษ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้จะไม่มีข้อดีนะครับในพาร์ทของมนุษย์เนี่ยผมชอบบทของตัวเอกทั้ง6ตัวหลักมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์เก่าแล้วก็ตัวละครใหม่แล้วก็น้องเมซ,ซี่ไอชินานะรักิบหายเลย FBI, <open> แล้วตัวแบกของเรื่องนี้นก็คือแม่งเป็นไอห้าคนเนี่ยเออตอนเห็นด็อกเตอร์อารันกับคนเก่าๆเ,เข้าฉากคือแบบกรี๊ดลั่นโลงเลยเว้ยบอกเลยว่าถึงจะรู้อยู่แล้วว่าจะมาแต่ก็ยังเซอร์วิสแต่เออ สว่วนพี่ดำคนที่ทำงานให้ไบโอซินแล้วเอาเรื่องไปบอกดรเอียนนี่ก็ ไม่ได้เล่าอะไรว่าทําไมไปทําทําเพื่ออะไรมีแรงจูงใจอะไรให้ทําเมียตายเพราะไบอซินสร้างตะกแตเนเออก็ไม่ได้เล่าหรือจูจูอยากนึกจะเป็นฮีโร่อะไรแบบเนี้ยเจดําคนนี้ก็อีกคนครับที่จูจูก็ออกมาเป็นคนดีเฉยเลยทั้งๆที่ว่าเป็นคนลักลอบขนของเถื่อนไม่ได้เล่าด้วยว่าทําไมต้องทําอย่างนี้เหมือนยัดมาให้มีบทอะ่ะแล้วก็แถไปว่าไอเชื่อนี่ตัวละครใหม่นะอันที่จริงก็ไม่ได้มาเป็นตัวประกอบเฉยๆนะครับจากที่มีพี่แกทั้งสองก็เยอะพอควรเลย เอาเป็นว่าอย่างน้อย2คนนี้ก็ถือว่ามีบทเยอะกว่าใดนนเสาร์ละกันแต่ไอเรื่องการเล่าพื้นหลังปมหลังอะไรเนี่ยก็กาก,ากเลยแหละไม่ได้เล่าเลยซ้ําและสิ่งสุดท้ายที่โคตรไม่ชอบในหนังเรื่องนี้ก็คือไอหุ่นแอนิเมโทรนนกโคตรปลอมดูออกเลยว่าหุ่นแล้วแบบนี่มันปี2 0 0พันแล้วนะเฮ้ยทำไมหุ่นมันกากกว่าปี1 9 0 0อีกผมนี่ท้อเลยอย่างในฉากที่ดรเอรอลี่จับลูกไดนนสเสามเขาแข็งยิ่งกว่าหํา,า,ายยมี้วยคุณผู้ชมโคตรได้ชีวิตชีวาเลยอย่างน้อยทํําาาให้ม้มมัันนีกรเคลลื่อไวววตดดยแแบบบบ ตาำซีจีไอทั้งรุ่นเหมือนใน prehistoric planet ยังน่าดูกว่าเรือาจะทําแค่บางส่วนแล้วใช้หุ่นมาเสริมแบบจูราสสิคพาร์คอะอันนี้ยังดีกว่าเยอะเลยถ้ามันทําแล้วมันแข็งแบบนี้ก็ทำซีจีไอเถอะครับนิวว่าจูราสสิคพาร์คสามนี่หุ่นแข็งแล้วนะภาคนี้แบบ โอ้ oh, นี่มันแอนิเมทรอยค์โดเมนียนและประเด็นสุดท้ายที่จูรัสิกเวิลด์ทั้งแฟนส์ยังคงสอบตกเหมือนเดิมนั่นก็คือการตลาดครับไอ้แม่งเล่นปล่อยออกมาทั้งพล็อตทั้งเนื้อเรื่องทั้งข่าวทั้งจากบลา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 คือผมว่าถ้าเขามีจิตวิทยาในการตลาดดีๆภาคนี้จะเป็นภาคที่โคตรสนุกเลยเว้ยอย่างสไปเดอร์แมของมาเวว่ะ อย่างน้อยก็ไม่ต้องบอกว่าดร์เกรนจะกลับมาก็ได้หรือไม่ในตัวอย่างก็ไม่ต้องใส่จักที่มีดร์เกรนมาไว้ค่อยไปลุ้นกันเองในโรงเข้าใจแหละครับว่าอยากจะดูให้คนไปดูเยอะๆแต่การตลาดมันไม่ได้เลยเว้ยแบบนี้ปล่อยออกมาซะแบบคือไม่ต้องไปดูหนังแลว้วจังหวะนี้ทั้งๆที่เนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากคือแบบ เหมือนเข้าไปดูไปดูเซอร์วิสอย่างเดียวแถมเข้าไปป,ป,ปุ๊บก็ไม่ได้เซอร์วิสอะไรมากด้วยซ้ําเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วไงซึ่งอันนี้ก็พลาดมาตั้งแต่จูรัสสิวภาคแรกแล้วครับเทียบกับมาเวงไม่ได้เลยเรื่องการตาลาดเนี่ยแล้วยิ่งผู้กํากับออกมาบอกด้วยว่าพักนี้มันจะเหมือนจูรัสสิเอ็นเกมคือแบบ โอ้คุณพลาดตั้งแต่ปล่อยชื่อนักแสดงออกมาเลยเว้ยถ้าจะเรียนแบบ N game จริงอะ่ะคือมันไม่ต้องสปอยตั้งแต่ชื่อนักแสดงเลยเว้ยคุณผู้ชมแล้วอีกอย่างตัวร้ายอย่างจิกาโนโตซอรัสเนี่ยแม่งไม่มีความเป็นตัวร้ายเลยกต่สอบทายล้นวนยิ่งกว่าคิงกิโร่ไรเอาสกิดถึงอินโดเมนัสเลยอย่างน้อยตัวนั่นก็มีความเป็นตัวร้ายมากกว่านะครับมีพาดอดีตที่น่าดึงดูดกว่าจิกาโน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฆ่าพี่น้องหรือว่าหลอกเจ้าหน้าที่ในสวนนี่แหละครับคือตัวร้ายที่แท้จริงที่ควรจะเป็นส่วนจิกาโ,โนที่ปูบทมาสะกดหุว่าเป็นสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดบนบกขนาดที่ว่าสไปโนโซอรัสโดนเนื้อไปแล้วนะจิกาโ,โนยังกากไอ้หมอกเลยว่าวดเด็บกินเด็บาปล่อยวางจากประเด็นที่เกลียดมาประเด็นที่ชอบกันบ้างครับ ในเรื่องของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีไบโอซินที่โคลนในนกสาวมาแบบบริสุทธิ์ได้แบบ100%เนี่ยแล้วคือเป็นอะไรที่โคตรจะดีแรปเตอร์ในภาคนี้อย่างเจ้าไพาโรแรปเตอร์เนี่ยก็มีขนด้วยครับอีกตัวที่มีขนแล้วคือชอ่มากๆก็คือมูโรสนั่นเองแต่ประเด็นคือ จะรีบเล่าไปไหนวะไอ้ส่วนนี้เนี่ยน่าจะามาขยายให้เยอะกว่านี้เว้ยแต่รีบเล่าเกินตามความคิดส่วนตัวของผมนะครับจุาศิกวลดอมิเนียนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่าในส่วนของพาร์ทไบโอซินสามารถพัฒนาเทคโนโลยีจนสามารถโครไดนเสาร์กลับมาได้แบบบริสุทธิ์แล้วก็ค่อยมาคิดบทหักมูมาไรแบบนั้นอีกทีนึงในส่วนของพารของเมซี่อะไรเนี่ยผมก็คิดว่าลงตัวแล้วครับ เป็นการโยงไปถึงเรื่องวิศาวะพันธุกรรมที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่อย่างน้อยพล็อตนี่ทําให้มันสนุกกว่านี้หน่อยแล้วผมก็ไม่ได้หวังนะครับว่าต้องออกมาเป็นแบบนี้เป๊ะๆตอนจะไปดูเนี่ยผมยังไม่หวังอะไรเลยแต่ดันผิดหวังซะงั้นใครที่อยากจะแชร์อะไรกันว่าภาคนี้ควรจะเป็นแบบไหนก็ลองมาเม้นกันได้นะครับสรุปแล้วเรื่องนี้เนี่ยผมก็มีทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบในพาร์ทของมนุษย์เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบครับแต่ในส่วนของเด้กสาวแม่งเชียอะไรเนี่ย นี่ถ้าเรื่องนี้ไม่มีดรแกรนด์กับดอรเก่าๆจากภาคที่แล้วนะผมการจะเดินออกจากโรงตั้งแต่เห็นฉากตะกะแตนแ,แล้วครับครื่องแรกนี่แม่งเป็นมิชชั่นอิ p พอสซิเบิลไดโนเสาร์นะครับครื่องหลังแม่งเป็นตะกะแตนดมิเนียนสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดซับสไคร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนหะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you t o g e t e r